ต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน,น่แนวให้มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิแ้วาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ขึ้นมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อลูกพอสบายสบาย คลายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้นนะปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่โล่งโล่งว่างว่าเป็นปล่องเป็นช่องเป็นปโปรง่งกลวงภายในคล้าย,ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โลง่ลง,ลง,ง,ง่งว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสๆคราวน,นี้เนี่เราก็มาทบทวน คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรผู้คพบวิชาธรรมกายที่ท่านอบรมสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องทางเดินของใจซึ่งเป็นทางไปเกิดมาเกิดของสัตว์โลกทั้งหลาย ทางเดินของใจนะมีทั้งหมดเจ็ดฐานฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากจองจมกูกท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายอยู่ข้างขวาฐานที่สองอยู่ที่เปล่าตาหรือตรงที่ น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะท่านหญิงอยู่ข้างซ้ายท่านชายก็อยู่ข้างขวาฐานที่สามอยู่ที่กลางกลักศีรษะในระดับเดียวกับหัวตาของเราฐานที่สอยู่ที่เพดานปากช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้าอยู่ที่ปากช่องคอเหนือลูกกระเดือกฐานที่หกอยู่ในกลางทองของเราในระดับเดียวกับสะดือโดยสมมุติว่าเราหยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งขึงจากสะดือ เธอรไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งขึงยากด้านขวาทะลรูปไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองนั่นตัดกันเป็นกากระบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มตรงนี้แหละเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หกถูกกลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบใสบริสุทธิ์โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ทำดวงนี้นะี่ยสำคัญมากถ้าไม่มีทำดวงนี้เนะี่ยเรามาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้โดยทำดวงนี้จึงทรงรักษากายมนุษย์เอาไว้ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมอง ชีวิตก็รุงเรืองถ้าเศร้าหมองไปผ่องใสชีวิตก็ร่วงโรยถ้าทำดวงนี้ดับชีวิตก็ดับไปด้วยทำดวงนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าถ้าใครฝึกใจให้หยุดนิ่งแล้วเนีจะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอน ถ้าได้ทำก็ทำได้ทำไม่ได้ไม่เพียงประการเดียวก็คือไม่ได้ทำหรือทำไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราอุ่นใจว่าทำความเพียรไปเถิดให้ถูกหลักวิชาทุกวันทุกคืนในสม่ำเสมอเราจะต้องเข้าถึงทมกันอย่างแน่นอนไม่ถึง เป็นไม่มีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเราจะได้เลิกวิตกกังวลเลิกท้อแท้ท้อถอยกันเมื่อเรายังทำไม่ได้ผลเพราะทำตรงนี้เป็นเครื่อง,งย,นงนยืนยันว่าต้องได้แน่ๆฐานที่เจ็ดนั้นนะอยู่เหนือจากฐานที่หนีนะ้ขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมุติว่าเราเอานิ้วชี้ กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกันแล้วนำไปทาบตรงจุดตัดของเส้นได้ทั้งสองสูงขึ้นมาสองนิ้วมือตรองนี้เรียกว่าฐานที่เจ็ดทั้งหมดเจ็ดฐานเป็นทางเดินของใจไปเกิดมาเกิดต้องอาศัยทางนี้แหละสำคัญทุกฐาน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือทางที่เจเพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นแล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนนนิพพานทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสะวะทั้งหลายได้เป็นทางเข้าถึงความสุขที่แท้จริงความสมหวังในชีวิตแล้วก็เป็นทางที่จะทำให้ เราก็ถึงความรู้ที่แท้จริงจะเกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิตทำให้ชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็มีใจชยยนะแล้วก็เป็นทางที่จะเข้าถึงพระรัตนาตรัยในตัวด้วยฐานที่เจ็ดนี้จึงสง้ากัญเกิดดับหลับตื่นอยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะเกิดลัามาเกิดแล้ว แต่ดับคือตายก็ต่างตายตรงนี้แล้วตรงนี้สำคัญเป็นทางไปสู่ปรโลกถ้าใสไม่เศร้าหมองสุขติก็เป็นที่ไปถ้าหมองไม่ผ่องใสทุกติก็เป็นที่ไปหลักวิชานะ่ะมันมีกันอยู่ตรงนี้เราฟังกันทุกอาทิตย์เพื่อตอกย้ำ ความทรงจำของเราเนี่ยให้มันแน่นกันไปเรื่อยๆจะเลยไม่ชล่าใจไม่ประมาทในเมื่อเราจะหลีกเลี่ยงความตายและไปสู่ปรโลกไม่ได้ต้องฝึกซ้อมตรงนี้เอาไว้ให้ดีซ้อมกันทุกวันวันละหลายๆครั้งทำให้เป็นให้ได้ให้มันใสให้ได้ ศึกซ้อมหลายวันแพ้ชนะกันกับวันเดียวในวันสุดท้ายเนี่ยสงครามศึกจิงพบสุคติและทุกตินั่นแหละเราจะเอามาใช้ตรงนี้เนี่ยถ้าใจใสแล้วมันจะมีแต่ภาพดีๆมันเกิดขึ้นเราจะหนีภาพไม่ได้นะจ๊ะกรรมในมิตร กรรมมารมกรรม,มนิมิตนีภาพของการกระทำไม่พ้นเลยนยะซึ่งกรรมนิมิตจะทำให้เราเข้าถึงคตินิมิตก็จะมีภาพคตินิมิตอีกกันแหละภาพที่จะไปสุ่คตินะนะั่นแหละจะทุกคติหรือสุคติเพราะฉะนั้นภาพสุดท้ายต้องสดใสต้องสวยงามเป็นภาพสรุปงบดุลของชีวิต แล้วภาพอะไรไม่เกินไปกว่าดีเกินไปกว่าภาพดวงธรรมหรือองค์พระจะเริ่มต้นด้วยภาพอะไรก็แล้วแต่เวลาใจใสแล้วตั้งใดภาพอย่างนี้ดวงใสหรือองค์พระใสใสที่จะนำเราไปสู่สุขติภพเพื่อทำให้ชีวิตหลังจากตายแล้วนั่นแหะ มีแต่ความสุขสมหวังอันยาวนานกว่าตอนที่มีกายมนุษย์นี้อยู่ะมันนานถ้าจนกระทั่งเรานึกไม่ถึงหรือไม่ค่อยจะเชื่อซะด้วยมันจะนานอะไรจะขนาดนั้นทั้งสุขติแล้วก็ทุกคติทุกคติเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปแต่สุขติ เป็นสิ่งที่ควรไปในการที่เรามาฝึกฝนอบรมใจเนี่ยฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งก็เพื่อต้องการให้ใจใสๆเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวให้เราได้มีความสุขในปัจจุบันทันทีที่เข้าถึงเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่เราไม่เคยนึกเลยว่ามีความสุขชนิดนี้มาก่อนแต่จะทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวความจริงของชีวิตเพิ่มเติมขึ้นจากที่เราได้รู้ได้เห็นด้วยตามนุษย์มันจะมีความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้นเป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้ชีวิตปลอดภัยและก็มีชัยชนะมีความสมหวัง ่อใจหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญด้วยก็ต้องซ้อมต้องฝึกเอาไว้นี่คือกรณียกิจคือกิจที่แท้จริงรืองงานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติของตัวเราส่วนกิจอย่างอื่นเป็นอักรณียกิจที่จะไปเที่ยวเตะสนุกสนานเพลิดเพลิน มันก็ไม่จมีประโยชน์อะไรโลกใบนี้ที่เรามาเกิดไม่จะเป็นโลกแห่งความสนุกสนานพลดพลดจะเป็นโลกแห่งการสร้างบารมีเติมบุญเติมบารมีของเราเนี่ยให้มันกลั่นกล้าเพิ่มเติมขึ้นมีธรรมมาหากินกับธรรมมาสร้างบารมีเท่านั้นแหละที่เป็นเรื่องหลัก เมื่อกายหยาบต้องกินต้องใช้แล้วก็ทำมาหากินกันไปประกอบสัมมาชีวะกันไปแต่กิจที่แท้จริงคือการหยุดนิ่งหยุดนิ่งเป็นกรณีอยากิจเป็นงานที่แท้จริงของตัวเราและมวลมนุษย,ยาชาติทั้งหลายเพื่อให้ใจมันใสพอตอนสุดท้ายของชีวิต ที่เราหลีกเลี่ยงภาพไม่ได้เราก็จะต้องให้ได้ภาพที่ดีที่พูดถึงการตายอย่างปากติที่ไม่ใช่โดยอุบัติเหตุนะจ๊ะเราหนีภาพไม่พน้นเพราะฉะนั้นต้องให้ใส่เอาไว้ฝึกกันไปทุกทุกวันจะต้องสมหวังกันอย่างแน่นอนอย่าไปท้อแท้ อย่าไปท้อถอยอย่าไปเกียจติารขีดเกียจปฏิบัติธรรมแต่ขยันทำอย่างอื่นอย่าไปใช้ชีวิตอย่างนั้นกันนะลูกนะเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้นะจำกัดจำกัดจริงๆไอ้ที่ผ่านมาก็ทิ้งเปล่าไปซะแตงเยอะเพิ่งสร้างบารมีกันไปได้นิดๆหน่อยๆ เวลาที่เหลืออีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะมันนิดเดียวจริงๆเพราะฉะนั้นจะต้องเอาเวลาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนี้เนี่ยเอามาใช้ให้มันมีคุณค่าให้มันเป็นประโยชน์อันสูงสุดโดยการสั่งสมบุญบรมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้นโดยเฉพาะตอนนี้เรากำลังจะทำกิจสำคัญคือภาวนา ซึ่งฐานที่เจ็ดตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือเหนือฐานที่หกขึ้นมาสองนิ้วมือจําให้ดีนะลูกนะตรงนี้คราวนี้เราก็น้อมเอาภาพองค์พระในกลางดวงแก้วองค์พระกลางดวงแก้วที่ท่านนั่งหลับตาเจริญภาวนาหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานั่นแหะ คือมองจากด้านบนลงไปด้านล่างตั้งแต่ปลายเกศดอกบับตูมที่ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อมบนประเสียนที่เรียงรายไปด้วยเส้นประศกเส้นผมที่ขดเป็นทักษิณาวัดหมุนขวาตามเข็มนาฬิกากเรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบเป็นท่องแถวอย่างนั้น แล้วก็ตั้งที่เรามองเห็นน่ยพระเศียรตั้งอยู่บนบา่าคอเนี่ยเราไม่เห็นหรอกบนบา่าทั้งสองบนไหลแขนทั้งสองฝ่ามือที่งายขึ้นนิ้วชี้มือขวาจรลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเหมือนกายหยาบอย่างนี้แหละวางบนหน้าตักที่ขาขวาทับขาซ้าย ใสตั้งแต่ใสเหมือนน้ำใสเหมือนกระจกใสเหมือนเพชรติดต่องแสงมีประกายเจิดจ้านั่งอยู่บนแผ่นชาญในกลางดวงแก้วที่ครอบเอาไว้อยู่ในกลางดวงแก้วจำภาพนี้ให้ดีนะลูกนะ นึกบ่อยๆที่นอกเหนือจากเวลานั่งให้นึกเอาไว้นึกนึกบ่อยๆเดี๋ยวเราก็นึกได้นึกได้มันก็เห็นได้มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะที่เรายังเห็นไม่ได้ก็เพราะเรายังนึกไม่ได้ที่นึกไม่ได้เพราะมันไม่ค่อยจะนึกกันมันไปนึกเรื่องอื่น เรื่องคนสัตว์สิ่งของธรรมะกินครอบครัวเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่นะไม่เป็นสาระไม่เป็นแกนสารแล้วก็เอาไปใช้ในตอนช่วงสุดทางชีวิตไม่ได้นะมักจะเป็นนึกกันไอเรื่องอย่างนั้นเปิดทีวีดูเปิดวิดีโอดูดูหนังดูละครอนะไรกันไปซึ่งคืนเอาภาพเหล่านั้นให้มันติดกลางใจ เวลาตายจะไปไหนก็นึกเอาก็แล้วกันแต่ภาพที่สำคัญเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้นึกซึ่งเป็นภาพที่สำคัญต้องเอามาใช้ถ้าเรานึกบ่อยๆก็นึกได้นะลูกนะนึกได้มันก็เห็นได้เห็นไหมมันเป็นคั้นเป็นตอนไปเรานึกได้มันก็เห็นได้เพราะเห็นได้ เราก็ศึกษาได้ศึกษาความรู้ภายในความรู้อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติเราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติมจากที่เราได้เคยศึกษาว่าชีวิตมนุษย์มีแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียติบนเวียงกันอยู่อย่างนี้เรื่องกลัวกินกามเกลียดกลัวเนี่ย อาจจะได้อ่านหนังสือนั่งหาได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมบ้างเรื่องอวัยภูมิมาได้ต่างๆเหล่านั้นแต่ว่ามันยังเป็นความรู้ในระดับพื้นผิวทราบแต่มันยังไม่ซึ้งมันยังตื่นๆอยู่ ที่ที่พอเรามาทำอย่างนี้ได้เราก็เรียนรู้ได้เพิ่มเติมว่าเออภายในกายของเรานี้เนาะเมื่ใจหยุดแล้วเนี่ยมันมีแสงสว่างในตัวที่นอกเหนือจากแสงสว่างภายนอกที่เราเคยเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวแสงไฟฟ้าที่มนุษย์ประดิษฐ์ แสงไฟแสงเทียนอะไรอย่างนั้นเป็นตน้นแตเออมันมีแสงในตัวด้วยนะแต่วันเนียนละมุนละมัยละมุนละมัยตาแตกต่างจากแสงภายนอกเห็นไหมจ๊ะความรู้เราเพิ่มเติมแล้วเออมันมีความสุขที่แปลกแตกต่างลึกกว้างไม่มีถ้อยคำที่จะเอามาใช้ กับความสุขภายในที่เราได้ไปสัมผัสนี้แหละแต่เรารู้ด้วยใจยากที่จะรู้ด้วยคำด้วยถ้อยคำเห็นไหมเรามีความรู้เพิ่มแล้วว่าเออมันมีความสุขชนิดนี้อยู่นะเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วก็เพิ่มเติมไปอีกว่าไอ้ข้างนอกเนี่ยที่เราเคยเจอ ไม่น่าจะเรียกว่าความสุขมันน่าจะเรียกว่าความเพลินมากกว่าสนุกสนานเป็นพลินให้มันผ่านไปวันๆอย่างนั้นเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่มไปแล้วเออพอหยุดไปได้อีกระดับหนึ่งเออมันมีดวงธรรมภายในนะไอ้ดวงกลมๆภายในมันก็กลมเหมือนดวงแก้วภายนอก แต่ทำไมมันความรู้สึกมันแตกต่างจังจากการที่เราเห็นดวงแก้วภายนนกกับเห็นดวงทมภายในเห็นดวงแก้วภายนอกมันก็เห็นแล้วก็เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์มันธรรมดาธรรมดาแต่เห็นข้างในมันปลืม้มมันลื่นเลิงเห็นภายในนมันลื่นเลิงเหมือนกำลังดูเป็นพลน เปลี่ยนไปอีกมิติหนึ่งเหมือนเราหล่นไปในสถานที่ลื่นเลงที่มีความบันเทิงใจแตกต่างจากสถานที่ลื่นเลงที่เราเคยเจอแล้วมันมีชีวิตชีวาไปทุกระบบประสาทและกล้ามเนื้อและดูเหมือนมันจะขยาย ไปมีมีที่สิ้นสุดนี่เป็นความรู้เพิ่มเติมเห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวก็เพิ่มเติมเห็นกายในกายแหละเออภายในนี่มีกายมนุษย์ละเอียดมีกายที่พรมรุรพมกระทั่งมีกายธรรมพัตนตรตรในตัวเห็นพระัตนตไตรในตัวเห็นไหมจ๊ะความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อย ไม่มีที่สิ้นสุดเลยเหมือนเราเอาเถาปินโตมาเปิดชั้นแรกว่าอร่อยแล้วชั้นถัดไปอร่อยเพิ่มขึ้นแต่เป็นเถ้าปินโตที่ไม่มีชั้นที่สิ้นสุดเพราะเป็นชั้นเป็นชุดเป็นชั้นเป็นตอนเป็นภาพเป็นพลุดไปเลยเยอะแยะสนุกสนานบุญบันเทิง นี่คือเรื่องราวความรู้ภายในที่เพิ่มขึ้นจนกระทั่งออกไปในมหาสมุทรแห่งความรู้แจ้งเห็นจริงความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีขอบเขต unlimited k no w l e d g e จะเดียวความรู้ที่ไม่มีขอบเขตโอ้โหสนุกสนานเบิกบานไปเรื่อย นี่นะจ๊ะเราจะได้เรียนรู้เพิ่มกันไปเพราะฉะนั้นจะไปขี้เกียจนั่งกันไอ้ไหยันแล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วยบุญจะเกิดขึ้นทุกวันทุกคืนแหละร่างกายมันเสื่อมไปทุกๆุกวันรโรคภัยแค่เจ็บก็บปรากฏเกิดขึ้นความชราความเหี่ยวย่นที่เราไม่ต้องการ มันปรากฏแล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เรียวแรงก็ลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นใช้กายมนุษย์หยาบนี้นะให้เป็นประโยชน์นะลุงนะศึกษาฝึกฝนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวใจของเราก็จะหยุดจะนิ่งได้พะหยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำภาพเอาไว้ องค์พระกลางดวงแก้วจำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆนึกไปแล้วเวลาเราไปนั้งที่บ้านหรือในอริยบทอื่นเราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องไปเริ่มฐานที่หนึ่งมาถึงฐานที่เจ็ดนะจ๊ะไม่หยุดมันนิ่งตรงนี้แหละให้ใจหยุด ใจนิ่งใหใจใสนึกบ่อยๆก็นึกได้นึกได้บ่อยๆก็เห็นได้เห็นได้บ่อยๆก็เข้าถึงได้เข้าถึงบ่อยๆก็ศึกษาได้มันจะเป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้เขาทํากันได้เยอะแยะเรา เป็นคนเช่นเดียวกับเขานี่แหละถ้ามีความเพียนไม่น้อยหน้าเขาเราก็ต้องทำได้นะลูกนะเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปให้ตรึกถึงองค์พระใสๆนั่งอยู่ในกลางโดนแก้วพันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรามองไปอย่างสบายสบๆ ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาหายฟุ้งเราก็หลับตาลงไปใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการกันไปเรื่อยๆไม่ชาก็จะสมหวังดังใจเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปตั้งใจปฏิบัติทำไค้ดีนะจ๊ะ จะภาวนาสัมมาอรังประกอบไปด้วยก็ได้หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรฝึกใจหยุดนิ่งให้ใจใสใสฝึกไปประคองใจไปให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระระัตนตไตรในตัวกันทุกทุกคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปหยีบเยีบนะจ๊ะ